นี่คือเกมผี คนถือไม้เบสบอล เป็นเกมปลอมนะครับ ก็แค่แต่งขึ้นมาเอง จุ๊บ อ่ะ หรือตีอะไรไม่ตายเลย หือ อ๋อโดนออกเลยแหละ เกมปลอมเหมือนแกรนนี่ ตาย เอาแล้วหลุดขวาแล้วหลุดมือเฉย เปลี่ยนดีกว่า เปลี่ยนเป็น <coughs> เอาเปลี่ยนเป็นขวานแล้วกัน ฉันอยู่ไหนวะเนี่ย มันอยู่ในบ้านของใครสักคนหนึ่ง <coughs> นี่ห้องอะไรเนี่ย <coughs> ดูเหมือนว่ามันจะเหมือน กับห้องนั่งห้องรับแขกหรือห้องนั่งเล่นเฉยๆนะ อันนี้ก็คือปุ่มกดทีนี้สินะ แต่ว่าโทรทัศน์ใช้ไม่ได้ติไม่เลยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ผมไม่เสียให้ครับไปแล้วไป ต่อไปโหห้องครัวเหรอเนี่ย โหมีโต๊ะกินข้าวพร้อมเลยและดูอาหารสิ โย หัวคน หายละ มีคนตายที่นี่มากี่คนแล้วเนี่ย ฉันว่าน่าจะแค่หนึ่งนะ ถ้าฉันเป็นคนที่สองฉันไม่ไหวเองฉันไม่น่าไว้ใจนะเพราะว่า น่าจะเป็นฆาตกรคนที่อยู่บ้านนี้แค่เป็นฆาตกรฆ่าแค่คนเดียวก็ได้ นั่นแปลว่าเราก็จะได้แล้วก็อาจจะหนีได้ง่ายเลยเย้ <coughs> อันนี้อะไรเนี่ย โอ้ตัวตีตั้งให้เดี๋ยวตั้งกลับให้ โอ้โห แล้วหัวคนกำลังจะเน่าแล้วด้วยแฮะ หัวคนน่าจะกินทันนะ <coughs> แล้วนี่อะไรเนี่ย โอ้ยไม่ได้จะหยิบนี่ เอาออกไป ไปจิ้ว ออกไป <coughs> ไม่ใช่ออกไป มันหยิบไม่ได้สักหน่อยตี ไม่ <coughs> หรือมันหยิบไม่ได้ฮะ กระป๋องเนี่ย หยิบไม่ได้ เรื่องมึงทำอะไรได้ฮะแตกไปซะเลย <coughs> สมมติว่าเราเก็บมาแล้วเนาะ แดดที่ตาตาอุ๊ยโอ้โหเล่นเอง เล่นเองด้วยนะโอ้ยนี่ฆ่าคนเหรอเนี่ย ฆ่าคนตายคนนั้นง่ายสินะ งั้นเราไปต่อกันเลยดีกว่า ไม่ตายแน่ ไม่ใช่คนเดียวหรอกที่ตายตอนนี้ แต่กูคือฆาตกร ฆ่าไปแล้วสองคน ฉันจะฆ่าคนที่สามได้ยังได้ไหมไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวฉันจำไม่ได้แล้ว คิดก่อนนะหนึ่งสอง หนึ่งสอง จำไม่ได้ก็ต้องไม่ได้ไม่ได้ ต่อไปเป็นห้องเลื่อยไม้เหรอ ตรงนั้นมีกุญแจด้วย ฉันควรจะต้องใช้เลื่อยนี้แล้วกันสินะโอ้ย มันหนักเป็นบ้าเลยแฮะ มันอาจจะเป็นละออง มันจะให้เลื่อยไม้ก็ได้อุ้ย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 เลื่อยได้จริงๆด้วย แต่หนักเป็นบ้าเลยนะเนี่ย โอเคไปเลื่อยต่อ เจ้าโอ้ย หนักจริงๆเลยเนี่ย ฉันว่าโอ้เครื่องเปิดอยู่ไม่อาจไม่หานดูไม่หานก้มไปดูตัวเองเลยแต่ว่าฟันต่อไป ฟันโอ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเกือบโดนหัว กุญแจเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเก็บนะเดี๋ยวขอใช้เลื่อยนี้ก่อน โอ้ยโอ้ย กลิงมาอยู่แล้ว เพราะว่าฉันจะต้องเลื่อยมาให้หมดเพราะถ้าฉันเลื่อยแล้วแล้วฉันเก็บแกฉันจะไปได้ต่อยังไงอ่ะเพราะฉันไม่หานเก็บแกเดี๋ยวแกหายตีเนี่ยเพราะแกเล็กมาก โอเคมาถึงประตูที่ต่อไปละ อึ๊บก็ลืมไม้เหมือนได้ไหมไม่ได้โอเค อันโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ เอาปล่อย ปิดด้วย เยี่ยม <coughs> โอเค ได้มาละกุญแจ กุญแจ เก็บได้ไหมกุญแจ เก็บได้โอเค เก็บกุญแจเยี่ยม <coughs> ไปเรื่องต่อไปกันเลย ห้องต่อไป อันนี้มันเป็นห้อง แต่งชุดนี่นะฉันใส่ชุดตั้งเดี๋ยวดีกว่า ฉันใส่ชุดนี้ละกัน ใส่ดีมาก เอานี่ออกไปฟิว รองเท้าสักหน่อย รองเท้าบูท หมวกซานต้า มีห้องถัดไปต้องใช้กุญแจฮะ ไขกุญแจ ห้องถัดไป แล้วพวกเราจะออกไปจากที่นี่กัน เรือลำใหญ่อาจจะลอยน้ำได้ ทุกคนใส่กุญแจแล้วใช่ไหม งั้นเราจะลงเรือกันเลย ออกเรือโอ้ย คนข้างหลังสุดคนข้างหลังสุด อย่าออกอย่าออกพวกเราจะหนีไปด้วยกัน เย้ ส่วนนายตามทีหลังนะโอ้โหโอ้โหโอ้โหน้ำกระเซ็นน้ำกระเซ็นชิบหายแล้วน้ำกระเซ็น ตีลงมาแล้วยู ดูมันจะมีน้ำหนักเยอะเกินไป ไม่ เราต้องดึงขึ้นมาดึง แล้วก็ต้องล่องเรือต่อไป ล่องเรือ เรือจมแน่ เฮ้อ ไม่คนข้างหลังไปแล้ว ไม่ มันจม ไม่เราจะต้องไปต่อไป ไม่ ดึงมันขึ้น ดึงมันขึ้น มันจมแล้ว อ้าว โอ้โห โหเรือระเบิดเลยอ๋อเดเรืออยู่นี่เออนี่วะ โอ้โห ดูไม่ได้เลยนะจะเป็นของจริงดูไม่ได้ มีแค่สองคนเอาตามนี่หัวอยู่มีอีกหัวหนึ่งได้คนนึงนะเอาเนี่ยอีกคนนึง ใช่วะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่นั่นมันตัวมันไม่จิ๋วอะโอเค งั้นก็กลับบ้านอีกคนไปไหนอะ หนึ่งคนหาย มันอยู่ในไหนของ ห้องน้ำนี่ โอ้ไม่อยู่แล้ว เขาไม่อยู่แล้วโอเค เขาหายสลายหายไปแล้ว โอ้ไม่นะ มันมีอะไรดึงลงไปด้วย เราจะต้องล่องเรือแล้วใครจะเป็นคนล่องเรือนี้ล่ะ แต่ฉันไม่หารลงไปเดี๋ยวโดนเด็กแน่ ไม่ต้อง ห่วง ฉันจัดการเอง โอ๊ยโอ๊ย เก็บไปแล้ว ไม่ต้องห่วงฉันจัดการเองเรือนี้มันไปได้สบายแน่นอน เรือลำใหญ่นะมันหนักเรือลำเล็กนะมันเบาเข้าใจไหม เออก็เข้าใจอยู่นะแต่ว่านี่มันเป็นเหล็กนะมันไม่จมเหรอ ไม่จมหรอกมันลำเล็กเอง <coughs> เหมือนมันจะโดนดูไปเลยนะนู่นโดนดูไปแล้วหนึ่งตัวหนึ่งตัว แบบโห โดนดูแล้วหายไปเป็น เดินหายไปเลยนะ <coughs> งั้นฉันไปเองงั้นฉันไปเองนายไม่ต้องมาหรอกหามันต้องติดนี่แหละ <coughs> นี่กูใส่เข็มขัดละ ใส่เข็มขัดโอเค <coughs> งั้นใช้ไปนะไอ้คนขี้ไอ้ขี้ขลาดโอ้ว้าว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 ดึงก่อนดึงก่อนเราออกมาก่อนออกมาก่อนออกมาก่อนมันไม่ใช่ตามที่ฉันต้องการ โอ้ยเข็มขัด เข็มขัดเรือมันจะ โอเค <coughs> โอเค แค่นี้ฉันก็ต้องไปแล้วแหละบ๊ายบายเย้ มันเหมือนกับแค่สเก็ตบอร์ดใช่เปล่า เออมันแค่สเก็ตบอร์ดมันไปละยี่ ว้าว <coughs> มันมีใครดึงฉันอยู่ไม่ ไม่มีตัวดึงกู มันมีตัวบางอย่างดึงกู ไม่ โอเคเขาเดินดูไปแล้วแล้วฉันจะทำไงต่อเนี่ย ฮ่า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  ที่นายเห็นน่ะมันไม่ใช่ตัวอะไรหรอกมันคือปิรันย่าที่บอกว่ามันจะกินเงียบๆมากๆมันจะกินทั้งกระดูกทั้งเนื้อทั้งเลือดเลือดที่อยู่ตรงน้ำมันไม่มีใครจะเห็นเลือดมันเลย แม้แต่จะหายไปเขาจะกินอย่างเงียบๆแล้วก็ไม่ให้ใครเห็นฉันปล่อยมันมันจะเป็นตัวสี สีจะไม่ได้แล้วมึงจะฆ่ามึงกูเลี้ยงมันมา3 ปีน่ะมาดู50 ปี และตอนนี้สถิติของฉันก็ คือตอนนี้ฆ่าได้8 คนแล้วฮ่าฮ่าฮ่ามึงตายแน่ น่าจะแปดคนละมั้งนะ อ่านมึงจงตกลงไปในน้ำซะ เฮ้ย ไม่ ตกลงน้ำแล้ว ไม่ เดี๋ยวนะ ปลานี่มันกินเนื้อใช่ไหมน่ะโอเค ฉันคิดออกแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงฉันขอหาของที่ฉันมีในกระเป๋าก่อน โอ้ยแล้วนอนหงายได้ไหมน่ะ <coughs> นอนหงาย ล้วงแป๊บหนึ่ง <coughs> สโลสิ ยังไงก็ต้องสโลแฮะ เสียงปิดเลยนะโอเคปิดเลยนะ <coughs> นี่ไง อุ๊บ ใส่ลงไปในน้ำ <coughs> อุ๊บบุ๋ม ยำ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 อิ่ม จะได้ยินเสียงเขาบอกว่าอิ่มด้วยอ่ะ ไม่น้ำมันอาหารมันน้ำมันเกล็ดน้ำชาของโปรดของปิรันย่า นิวปิรันย่า นิวปิรันย่า มาตอนนี้มันอิ่มแล้วสินะที่จริงเขากินคนแล้วไม่มีทางอิ่มหรอกเขาจะกินไปเรื่อยๆแต่ถ้ามึงทำแบบนี้แล้วมึงฉลาดเกินไปงั้นก็คือไปแล้วนะกูว่ายน้ำไปแทนกูว่ายน้ำเป็นกูฝึกเรียนมาตั้งแต่ทารกแล้ว บ๊ายบาย โมย ดำน้ำสักหน่อย สดชื่น ไม่มีกลิ่นเลือดในน้ำเลยแฮะ เหมือนที่เด็กนั่นพูดเหมือนที่ ป้าแก่ๆคนนั้นพูดเลยแฮะมันจะกินเงียบๆจริงด้วยแฮะไม่มีกลิ่นเลือดในน้ำเลยแฮะ แต่ฉันดำน้ำแล้ว บอกว่ามันน่าจะไม่มีแต่ฉันยังไม่รู้นะมันมีกี่ตัว <coughs> แต่ว่าไปตัวดำน้ำไปดีกว่า <coughs> มีฟองอากาศด้วยให้ข้างใต้นี่ <coughs> หมูจะหายกั้นหายใจของจริงเลยด้วยนะเผื่อจะได้รู้ว่าตัวนี้จะตายตอนไหน ไปเลย ไปกันเลย อุ้ยน้ำนี่ร้อนจริงๆเลยนะเนี่ย เฮ้ยฝั่งนู้นจะมีอะไรให้ฉันบ้างนะฉันว่าเป็นธรรมดาดีกว่า น้ำอีกยาวแค่ไหนเนี่ยเอ้ย เนี่ย น้ำร้อนเจ็ดแสดเลยฉันโดดไปซะยังดีกว่า มันอีกไกลปะเนี่ย เยี่ยมันจะลงน้ำแล้ว อุ๊บ เอาดำน้ำ บุ๊บ แล้วก็โดด นี่คือตายยังน่ะ ไม่ฉันยังไม่ตาย ฮึบเอาใช่ ฉันเรียนมาตั้งแต่ทารกเลยนี่นะ เขาสอนฉันในปฏิกิริยาการว่ายน้ำขั้นสูงวิ่งบนน้ำยู ติ้งโอ้ยเจ็บหัวเนี่ย ย่าย่า โดดไปแล้วเย้ฮู โอ้โห โอ้ยฉันกลัวผีโคตรๆเลยนะเนี่ย โอ้ย เดี๋ยวฉันพก น้ำยากันความร้อนมาด้วย ฉันพกมาแค่นี้แฮะ แต่ไม่เป็นไร หลอดเดียวไม่เป็นไรจะไม่โดดอีกแน่นอน เยี่ยม โอ้ยยังเหลือครึ่งหลอดนั้นฉันเก็บไว้ดีกว่า โอ้ อะไรอ่ะ เอาตายเหรอเดี๋ยวไปหนึ่งอ๋อแค่สลบไปแน่นอน นั้นท่านผู้ชมคิดว่ามันแค่สลบไปนั้นโดยที่จริงมันตายอะแต่ไม่เป็นไร อันนี้ไม่ได้ใช่จริงนะ อันนี้เขาฟื้นก่อน ให้เขาฟื้นจากความตายก่อนแต่ที่จริงเขาสลบนะอย่าคิดอย่าคิด โอเคไม่รู้ตายเพราะอะไรเนาะผมฉี่ไปเรื่อยรอบนึงนะ โอเค เหลือครึ่งหลอดฉันจะเก็บเอาไว้ ไอ้คนนั่นมันจะไม่มาแล้วแหละ โอเค ใช่แล้วระหว่างว่ายน้ำฉันเจอ เศษกุญแจมาทั้งหมด3เศษนะ เป็นหนึ่ง โอเค แต่ในหมวกเนี่ยที่ฉันอ่านมาเมื่อกี้เนี่ย มันบอกว่าต้องหาเศษกุญแจมาทั้งหมด4เศษ มันน่าจะเป็นยังไงกันนะ งั้นเดินไปห้องต่อไปดีกว่า เก็บไว้ด้วย โอ้ยมันหนีไปได้ แล้วมันหาเศษกุญแจมาตั้งหมด3เศษไปได้แล้ว แต่มันไม่รู้หรอกว่าเศษกุญแจเศษเนื้อ มันอยู่ที่ฉัน หิวแล้วหิวแล้วพอไอ้นิวปิรันย่า มึงหิวอะไรเร็วปานนี้กูว่ายน้ำมานานนะรู้ไหมตั้ง2 ชั่วโมงมันก็ว่ายน้ำมาตั้ง2 ชั่วโมง4 ชั่วโมงมึงหิวแล้วเนี่ย ข้อต่อไปเอ๊ะนี่มันห้องนอนที่ฉันอยู่ที่ฉัน เคยมา จุดเริ่มต้นตรงนี้นะ <coughs> งั้นฉัน กลับ ไปทางเดิมดีกว่าเผื่อที่สระน้ำนั้นมันอาจจะ มีทางออกสักที่หนึ่ง <coughs> มันไม่มีทางออกให้แกต่อไป <coughs> แกต้องตายอยู่ที่นี่นายปิดที่นั่นเหรอ <coughs> งั้นฉันไปจุดเริ่มต้นนี้แล้วหนีนายได้นะ ไม่ต้องห่วงฉันหรอก นี่มาจากน้ำนี่ว่า อะไรวะเนี่ยแล้วมันก็ หิวแล้วด้วย มึงไม่รอดแน่ มึงต้องตายที่นี่ ฉันไม่มีทางตายฉันอาจจะต้องหาทางเองก็ได้ งั้นได้ถ้านายมีทางรอดเพียงแค่ทางเดียวเพราะว่าเศษกุญแจเศษที่สีมันอยู่ที่ฉัน ได้จากคำถามสามคำถามนี้ได้ฉันจะให้เศษกุญแจกับนาย <coughs> แล้วฉันก็จะปล่อยนายออกไปให้ได้ <coughs> โอเคคำถามที่หนึ่ง ดีดนิ้วก่อนแป๊บ ขออีกมือนึงดีดนิ้วตั้งถือขวานเนี่ย <coughs> นายลองหยิบไอ้นั่นโดยที่ห้ามหยิบเลื่อยโดยที่ห้ามข้ามกล่องแล้วก็หยิบได้แล้วนายก็ต้องจับกล่อง ไปยืนประจำที่ได้ ฉันให้เวลานายทั้งหมด30 วินาที30โอเค9 8 7 6 5 4 13เดี๋ยวหยิบมือ12 21 20เดี๋ยวนะ มันหยิบมือไม่ได้ท่านผู้ชม อ้าว <coughs> ไม่ทำอะไรแบบนั้น ห้ามข้ามกล่องนะเว้ยห้ามข้ามกล่อง หยิบมือ ผมหยุดเวลาก่อนแป๊บนึง โอเค9 8 7นี่6 5 4 3ฮึบ2เหลือเวลาอีกเพียงแค่12 วิเท่านั้นนะ ถ้าอ่านฉันยกโทษให้เพราะว่านายหยิบมือไม่ได้นะ โอเค <coughs> คำถามที่สองแป๊บเด็กก็ปล่อยนี่ก่อน <coughs> เดี๋ยวดิเก็บไว้ดีกว่า ไม่ห้ามเก็บเอาไว้ <coughs> ทิ้งลงไปในน้ำจ้ะ <coughs> ได้โอเค ทิ้งลงไปในทะเลใช่ไหมใช่ ทิ้งลงไปในทะเล <coughs> เมื่อกี้อะไรหักเมื่อกี้ โอ้เท้าหักเท้าหัก ฮึบ <coughs> เป็นยัง <coughs> โอเค สิ่งนี้ <coughs> เรียกว่าอะไรตอแองอ แล้วก็ขีดมอมา <coughs> คิดให้ได้ ฉันให้เวลานาย10 วิ 9 8 7ขีดนั้นขีดสระโอตอแองอแตงสระอูมอมาโมโอเคถูกต้อง โอเคคำถามสุดท้าย ต่อสิ่งต่ออีพวกนี้ให้เป็นแถวยาวเป็นเสาเลย แล้วฉันจะทำได้อะเหรอมันทำยากนะมันก้อนเล็กซะด้วย ให้เวลานาย20 วิ <coughs> แต่ที่จริงฉันไม่ต้องทำก็ได้หรอก ฮะนายเอามาจากไหนนะ <coughs> ฉันแอบเนี่ยฉันไม่ได้ทิ้งมันในแม่น้ำยังไงล่ะ <coughs> ฉันเอาเก็บดีกว่า โอเคแล้วฉันจะลงโยนกระเป๋าให้มันรู้ว่ามันฉันทิ้งแล้วแหละ <laughs> โอเคฉันทิ้งแล้ว เมื่อกี้ส่วนที่ท่านผู้ชมเห็นยังไม่ต้องไปสคริปต์นะครับมันก็แค่ภาพประกอบที่ผมให้ท่านผู้ชมงงๆเฉยๆนะครับท่านผู้ชมโอเคนะครับโอเคไปละ ฉันไม่ต้องใช้ชุดมาแล้วแหละ เพราะฉันมีอยู่แล้วที่บ้าน เพราะว่าตอนนี้ฉันเป็นอิสระแล้ว ไขกุญแจเรียบร้อย สู่อิสรภาพ สักวันมึงไม่ตายดีแน่